ดูดวงชาวราศีพิจิก งูยังงง ดวงนี้โคตรดีด ครับดวงชะตาของท่านแปลก แต่แรง ดวงชะตาของท่านเดี๋ยวขึ้นเดี๋ยวลงเดี๋ยวซ้ายเดี๋ยวขวาเอาแน่เอานอนไม่ได้ ในปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้นกับชาวราศีพิจิกบ่งบอกได้เลยว่าดวงโคตรดีด ผมเหมือนม้าพยศ ผมท่านจะจับให้ดวงชะตาตัวเองอยู่นิ่งๆไม่ได้เลยเพราะว่าปัญหาต่างๆมันเข้ามารุมเรา ไม่ว่าจะเป็นธุรกิจการงานการเงินจะเป็นไปได้ด้วยดีดวงจะสุขสมสมหวังดังใจหมายจะเจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งหน้าที่การงานเงินชะตาชีวิตจะรับทรัพย์ดวงชะตาแบบนี้จะขึ้นก็ขึ้นสูงสุดจะลงก็ลงต่ำสุดถ้าผมจะรู้สึกอึดอัดรู้สึกย่ำแย่รู้สึกตกต่ำเบี้ยดิน เดี๋ยวขึ้นเดี๋ยวลงเดี๋ยวซ้ายเดี๋ยวขวาเอาแน่เอานอนไม่ได้ ด้วยปัญหาต่างๆที่เข้ามารุมเร้าตกตำแหน่งพระราชาแห่งถ้วย จะนำพาซึ่งความประสมเร็จโชคลาภเงินทองบารมีวาสนาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ค้ำชูปกปักคุ้มครองรักษาดวงชะตาจะเปิดรับทรัพย์ด้วยโชคเทพเทวดาฟ้าดินดลบันดาลดลจิตดลใจมีเกณฑ์ชะตายื้อแย่งต่อสู้แข่งแย่งชิงดีดวงชะตาของท่านจะพลิกเปลี่ยนแปรผันพัฒนาอย่างก้าวโดดตกตำแหน่งพระราชาแห่งเหรียญ ท่านจะนำพาซึ่งโชคลาภเงินทองบารมีวาสนาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ค้ำชูปกปักคุ้มครองรักษา นะครับการประดิษฐ์ประดอยการริเริ่มต้นจะเป็นไปได้ด้วยดีดวงสุขสมสมหวัง ทุกสิ่งทุกอย่างถือดาบตั้งขึ้นกล้าได้กล้าเสียกล้าที่จะปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผันดวงชะตาแบบนี้ให้ระวังงูเขาแอบมองอยู่ งูเปรียบเสมือนคู่ครองคู่รักจากอดีตชาติคอยตามติดหรือว่าเรียกอีกอย่างคือเทวดาประจำตัวนางฟ้าแม่ทูลหัว ที่คอยปกปักคุ้มครองรักษาหนุนนำโชคชะตาพลิกเปลี่ยนแปรผัน ดวงชะตาแบบนี้จะเจริญรุ่งเรืองเป็นไปได้ด้วยดีให้มุ่งมั่นมุ่งตรงไปข้างหน้า จัดหนักจัดเต็มตกตำแหน่งไฮประเพนสิ่งศักดิ์สิทธิ์เข้าข้างสนับสนุนค้ำชูหนุนนำโชคชะตาตกตำแหน่งลื่นเริงสังสรรค์ไล่ลำเต้นระบำเพลงกองกัน ดวงสุขสมสมหวังดังใจหมายได้เจอในสิ่งที่ใช่ มีดดาบปักตรงกลางใจกระวนกระวายกระสับกระส่ายอดทนอดกลั้นกับทุกสิ่งทุกอย่าง องค์พระราชาแห่งถ้วยจะนำพาซึ่งโชคลาภเงินทองบารมีวาสนา การถือดาบตั้งขึ้นกล้าได้กล้าเสียกล้าที่จะปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผันเป็นไปตามแบบแผนวงล้อแห่งวัฏจักรครับผม ปีศาจหมู่มารนางมารร้ายคนอิจฉาให้ร้ายใส่ร้ายป้ายสีจะพังพินาศเพราะฉะนั้นทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นในโชคชะตาท่านควรที่จะต้องยื้อแย่งต่อสู้แข่งแย่งชิงดีดวงชะตาอำนาจบุญบารมีวาสนาปีศาจหมู่มารนางมารร้ายคนอิจฉาให้ร้ายใส่ร้ายป้ายสีกลั่นแกล้งในโชคชะตา มีดดาบปักลงมาตรงกลางใจกระวนกระวายกระสับกระส่ายอดทนอดกลั้นทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นในโชคชะตา The Magician ค้ำชูหนุนนำโชคชะตา เทพเทวดาฟ้าดินโดนบันดาลโดนจิตโดนใจดวงนี้จะเป็นไปได้ด้วยดีสุขสมสมหวังดังใจหมายแต่ปีศาจหมู่มารมันพร้อมที่จะทะเลาะวิวาทกับท่านท่านควรที่จะต้องหลีกหนีไปให้ไกลสุดขอบฟ้าไกล ในโชคชะตาอำนาจบุญบารมีวาสนาในเมื่อราชสีห์มานอนซบตักระวังเทียนชัยของท่านจะดับลงเพราะว่าปีศาจหมู่มารมันจะทำให้ดับ เพราะฉะนั้นท่านต้องสู้เต็มกำลังครับผมอดทนอดกลั้นครับผมอย่าไปกลัวคนอิจฉาให้ร้าย ทุกสิ่งทุกอย่างที่บังเกิดขึ้นในโชคชะตาท่านควรที่ต้องได้รับถ้วยทอง ถ้วยทองโอกาสทองโอกาสดีโอกาสข่าววิวาข่าวมงคลตั้งมั่นจัดหนักจัดเต็มให้ท่านมองการไกลถึงอนาคตให้ท่านปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผันให้ท่านมุ่งมั่นมุ่งตรงไปข้างหน้า ในเมื่อเราอัศวินขี่ม้าส่งมอบถ้วยทองเหรียญทองจะบังเกิดขึ้นกับตัวท่านให้ท่านถือดาบตั้งมั่นจัดหนักจัดเต็มในโชคชะตา มุ่งมั่นมุ่งตรงไปข้างหน้าแปดไม้เท้าเข้ามาสนับสนุนค้ำชูหนุนนำโชคชะตาให้ท่านพลิกเปลี่ยนแปรผันพัฒนาอย่างก้าวโดดดวงสุขสมสมหวังดังใจหมาย The Star ส่องแสงมนต์จันทราการส่งมอบถ้วยทองโอกาสทองโอกาสดีโอกาสข่าววิวาข่าวมงคลตั้งมั่นการที่ท่านจะลื่นเริงสังสรรค์ไล่ลำเต้นระบำเพลงกองกันดวงสุขสมสมหวังดังใจหมายจะได้รับข่าวดีข่าววิวาข่าวมงคลตั้งมั่นจัดหนักจัดเต็ม มีดดาบล้อมรอบปิดหูปิดตากระวนกระวายกระสับกระส่ายอดทนอดกลั้นการประดิษฐ์ประดอยริเริ่มต้นเป็นไปได้ด้วยดีดวงแบบนี้งงงงกงกงอะไรกันแน่เนี่ย ปัญหาต่างๆที่ท่านแบกภาระไว้อย่างหนักหน่วงแทบจะทนไม่ไหว แล้วผมชิงไหวชิงพริบใช้เล่ห์เหลี่ยมเล่ห์กลเพทุบายในหัวมีแต่เมฆหมอกในมือจับเงินไว้ในเท้าเหยียบเงินอดทนอดกลั้นแทบจะทนไม่ไหว ยืนหยัดต่อสู้แข่งแย่งชิงดีอำนาจบุญบารมีวาสนา มีดดาบปักเต็มหลังกระวนกระวายกระสับกระส่ายอดทนอดกลั้นแทบจะทนไม่ไหวปัญหาต่างๆตกตำแหน่งดาบสองไขว้คิดพินิจไต่ตอง โชคชะตาของท่านตกตำแหน่ง Judgment เจ้ากรรมนายเวรเข้ามารุมเร้าเจ็บปวดรวดร้าวแสนทุกข์ทรมานแทบจะทนไม่ไหวแต่ปัญหาต่างๆมันเกิดขึ้นในโชคชะตาก็ต้องตกตำแหน่งเหรียญใหญ่มาเริ่มถูกรางวัลที่1แจ็คพอต72ล้านเป็นยังไงล่ะนะครับผมเพราะฉะนั้นทุกสิ่งทุกอย่างนะครับผมอย่าดูถูกเรียงเด็ดขาดเป็นไปได้นะครับทำไมจะเป็นไปไม่ได้ เพราะฉะนั้นในโชคชะตาอำนาจบุญบารมีวาสนาแช้งแมนเกิดขึ้นในโชคชะตาตกต่ำเบี้ยดินจงใช้มนต์เสน่ห์เข้าแก้เสน่ห์มนต์จันทราเข้ามาช่วยเหลือปรับปรุงแก้ไขจันซ้อนจันมหาเสน่ห์เมตตามหานิยมปราบศัตรูหมู่มารให้หมดไปสิ้นดวงชะตาจะเปิดรับทรัพย์โดยโชคแล้วเอมเมอรัลบังเกิดขึ้นดวงชะตาตกตำแหน่งนักรบนักรบกล้าได้กล้าเสียกล้าที่จะปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผัน The Lover บังเกิดขึ้นในโชคชะตาดวงชะตาจะพลิกเปลี่ยนแปรผันพัฒนาอย่างก้าวกระโดด การที่ท่านถือดาบตั้งขึ้นกล้าได้กล้าเสียกล้าที่จะปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผันโชคชะตาของท่านรู้สึกอึดอัดรู้สึกจำแย่แต่ว่ามีเทวดาส่งมอบด้วยถ้วยทองก็แปลว่ามีโอกาสทองโอกาสดีโอกาสข่าววิวาข่าวมงคลตั้งมั่นจัดหนักจัดเต็ม นะผมจะมีสิ่งดีๆส่งมอบให้แก่ท่านนั่นเอง นะผมทุกสิ่งทุกอย่างที่บังเกิดขึ้นในโชคชะตาดวงชะตาของท่านมุ่งมั่นมุ่งตรงไปข้างหน้าพระราชาถือดาบประหัตประหารศัตรูหมู่มารปราบศัตรูให้เหี้ยนเตียนดวงชะตาแบบนี้ตกตำแหน่ง The World จะเจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงินนกน้อยจะนำพาซึ่งบุญกุศลวาสนาสองเหรียญสองถ้วยทองบังเกิดขึ้นในโชคชะตาม้าพยองนะครับบังเกิดขึ้นเพราะฉะนั้นกล้าได้กล้าเสียกล้าที่จะปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผันกล้าที่จะมุ่งมั่นมุ่งตรงไปข้างหน้า จัดหนักจัดเต็มในโชคชะตาดวงชะตาของท่านมุ่งมั่นเอาจริงเอาจังจนประสบความสำเร็จ ดวงชะตาของท่านจะตกตำแหน่งเป็นผู้ให้ยิ่งให้ยิ่งได้ยิ่งให้ยิ่งรับทรัพย์ยิ่งให้ยิ่งรวยโชคยิ่งให้ยิ่งสุขสมสมหวังดังใจหมายปู่ฤาษีส่องแสงตะเกียงทองจะนำพาซึ่งความประสบความสำเร็จโชคลาภเงินทองบารมีวาสนา The Fool บังเกิดขึ้นในโชคชะตาดวงชะตานี้จะเจริญรุ่งเรืองขึ้นมาทันทีทันใดขอทำนายว่าดวงชะตาคุณจะได้เจอ partner เจอคนที่ใช่เจอคนที่เหมาะสมนะผมเขาเรียกว่าคู่สร้างคู่สม นะผมปัญหาต่างๆที่เข้ามาในสุขทำให้ท่านรู้สึกสุขสมสมหวังดังใจหมายเมื่อท่านปักธงรอเตรียมตัวเลยซื้อบ้านซื้อรถซื้อที่ดินออกรถใหม่ป้ายแดง ดวงชะตาแบบนี้ต้องฮึกเหิมต้องเอาจริงครับดวงของท่านดีให้ทำยังไงได้นะครับท่านจะมัวแต่นะผมให้ดวงชะตาเป็นไปตามนั้นเป็นไปไม่ได้นะผมต้องจัดหนักจัดเต็มทำงานให้หนักมีเงินให้มากให้ร่ำรวยด้วยทรัพย์สินเงินทอง จะรวยเลยรวย ครอบครัวอยู่ร่มเย็นเป็นสุขปัญหาต่างๆปัญหายาจกจะหมดไปนะผมอย่าไปสนใจกับทุกสิ่งทุกอย่างจงพบปะผู้คนเยอะแยะมากมายเงินทองจะไหลมาเทมาประสบความสำเร็จดวงชะตานี้จะเจริญรุ่งเรืองขึ้นมาทันทีทันใด แล้วผมถูกใจคลิปนี้กด Super Thanks Super Sticker ให้ทิปให้ค่าครูหมอซันให้ค่าครูทางช่องได้ครับ ครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่ง แล้วผมท้ายคลิปนะหมอซันทำคลิปพิเศษเอาไว้แล้วรับฟังคลิปพิเศษกันนะครับชาวราศีพิจิก
ดวงชะตาราศีพิจิกประจำเดือน เดือนนี้ชาวราศีพิจิกจะได้พบกับความท้าทาย และโอกาสใหม่ๆ มากมาย ด้วยพลังของดาวอังคาร ที่เป็นดาวประจำราศีของคุณจะส่งเสริมให้คุณมีความมุ่งมั่นกระตือรือร้น และพร้อมที่จะฝ่าฟันอุปสรรคต่างๆ อย่างไรก็ตามคุณควรระมัดระวังไม่ให้ความกระตือรือร้นนั้นมากเกินไปจนขาดสติ เพราะอาจทำให้เกิดความผิดพลาดได้ ด้านการงาน ในเดือนนี้ชาวราศีพิจิกจะพบว่าตนเองมีพลัง และแรงผลักดันในการทำงานอย่างมาก คุณจะรู้สึกกระตือรือร้น ที่จะเริ่มโครงการใหม่ๆ หรือรับผิดชอบงานที่ท้าทายมาก่อขึ้นความมุ่งมั่น และความตั้งใจของคุณจะเป็นที่ประจักษ์ต่อเพื่อนร่วมงานและผู้บังคับบัญชาทำให้คุณได้รับการยอมรับและความไว้วางใจมากขึ้น อย่างไรก็ตามคุณควรระมัดระวังในการสื่อสารกับผู้อื่น เนื่องจากความกระตือรือร้นของคุณอาจทำให้คุณพูดจาตรงเกินไปหรือขาดความละเอียดอ่อนในบางครั้ง ซึ่งอาจสร้างความไม่พอใจให้กับเพื่อนร่วมงานได้พยายามรับฟังความคิดเห็นของผู้อื่น และทำงานเป็นทีมให้มากขึ้น ในช่วงกลางเดือนคุณอาจได้รับโอกาสในการเข้าร่วมโครงการสำคัญ หรือได้รับมอบหมายงานที่มีความรับผิดชอบสูงขึ้น นี่เป็นโอกาสที่ดีในการแสดงความสามารถของคุณแต่ก็ควรระมัดระวังไม่ให้ความทะเยอทะยานมากเกินไปจนทำให้คุณรับงานมากเกินกำลัง สำหรับผู้ที่กำลังมองหางานใหม่เดือนนี้เป็นช่วงเวลาที่ดีในการส่งใบสมัครหรือเข้าสัมภาษณ์งาน คุณจะสามารถแสดงความมั่นใจ และความสามารถของคุณได้อย่างโดดเด่น ทำให้มีโอกาสสูงที่จะได้รับข้อเสนองานที่น่าสนใจ ช่วงปลายเดือนคุณอาจต้องเผชิญกับความท้าทาย ในการทำงานร่วมกับผู้อื่น อาจมีความขัดแย้งหรือความเห็นที่ไม่ตรงกันเกิดขึ้นในสถานการณ์เช่นนี้คุณควรใช้ความสามารถในการวิเคราะห์ และแก้ปัญหาของคุณเพื่อหาทางออกที่ดีที่สุดสำหรับทุกฝ่าย ด้านการเงิน ในเดือนนี้การเงินของชาวราศีพิจิกจะอยู่ในเกณฑ์ดีแต่ก็ต้องระมัดระวังในการใช้จ่ายด้วยพลังของดาวอังคารคุณอาจรู้สึกอยากลงทุน หรือใช้จ่ายเพื่อความสุขของตัวเองมากขึ้น แต่ควรคิดให้รอบคอบก่อนตัดสินใจ ในช่วงต้นเดือนคุณอาจมีรายได้เพิ่มขึ้นจากการทำงานหนัก ในช่วงที่ผ่านมาอาจเป็นโบนัส หรือค่าคอมมิชชั่นที่คุณรอคอยนี่เป็นโอกาสดีที่จะนำเงินส่วนนี้ไปลงทุน หรือเก็บออมแต่ก็ควรระวังไม่ให้ใช้จ่ายฟุ่มเฟือยจนเกินไป ในช่วงกลางเดือนคุณอาจพบกับโอกาสในการลงทุน ที่น่าสนใจแต่ควรศึกษาข้อมูลให้ละเอียดก่อนตัดสินใจเนื่องจากดาวอังคารอาจทำให้คุณรู้สึกอยากเสี่ยงมากเกินไปการลงทุนในสินทรัพย์ที่มั่นคง หรือการเก็บออมระยะยาวอาจเป็นทางเลือกที่ดีกว่าในช่วงนี้ สำหรับผู้ที่มีธุรกิจส่วนตัวเดือนนี้เป็นช่วงที่ดีในการขยายกิจการหรือเริ่มต้นโครงการใหม่ๆ แต่ควรวางแผนการเงินอย่างรอบคอบและมีการสำรองเงินทุนไว้สำหรับเหตุฉุกเฉิน ช่วงปลายเดือนคุณอาจมีรายจ่ายเพิ่มขึ้นเกี่ยวกับบ้าน หรือครอบครัวอาจเป็นค่าซ่อมแซมบ้านหรือค่าใช้จ่ายสำหรับสมาชิก ในครอบครัวควรจัดสรรงบประมาณให้ดีและหลีกเลี่ยงการใช้จ่ายฟุ่มเฟือยในช่วงนี้ ยอดค้าขาย สำหรับชาวราศีพิจิกที่ประกอบธุรกิจหรือค้าขายเดือนนี้จะเป็นเดือนที่มีความท้าทาย และโอกาสควบคู่กันไปยอดขาย โดยรวมมีแนวโน้มที่ดี โดยเฉพาะในช่วงต้นเดือนถึงกลางเดือน ในช่วงต้นเดือนคุณอาจพบว่ามีลูกค้าใหม่ๆ เข้ามาสนใจสินค้าหรือบริการของคุณมากขึ้น อาจเป็นผลมาจากการทำการตลาดหรือการประชาสัมพันธ์ที่คุณได้ทำไว้ในช่วงก่อนหน้านี้ ควรใช้โอกาสนี้ในการสร้างความประทับใจ และรักษาฐานลูกค้าใหม่เหล่านี้ให้ได้ สินค้าหรือบริการที่เกี่ยวข้องกับเทคโนโลยีการสื่อสาร หรือนวัตกรรมใหม่ๆ จะได้รับความสนใจเป็นพิเศษ ในเดือนนี้หากธุรกิจของคุณเกี่ยวข้องกับด้านเหล่านี้คุณอาจเห็นยอดขายพุ่งสูงขึ้นอย่างมีนัยสำคัญ ในช่วงกลางเดือนคุณอาจต้องเผชิญกับการแข่งขันที่เพิ่มขึ้นในตลาดคู่แข่งอาจมีการปรับกลยุทธ์ หรือออกโปรโมชั่นใหม่ๆ ที่น่าสนใจคุณควรติดตามสถานการณ์ตลาดอย่างใกล้ชิด และพร้อมที่จะปรับตัวอยู่เสมอการนำเสนอโปรโมชั่นพิเศษ หรือการให้บริการเสริมอาจช่วยรักษาฐานลูกค้าและดึงดูดลูกค้าใหม่ได้ อย่างไรก็ตามควรระมัดระวังในการตัดสินใจลดราคาหรือให้ส่วนลดมากเกินไปเนื่องจากอาจส่งผลกระทบต่อกำไร ในระยะยาวแทนที่จะแข่งขันด้านราคาควรเน้นการสร้างมูลค่าเพิ่มให้กับสินค้าหรือบริการของคุณ ช่วงปลายเดือนยอดขายอาจชะลอตัวลงเล็กน้อยแต่ไม่ต้องกังวลมากนักเพราะนี่เป็นเพียงการปรับตัวตามฤดูกาลคุณควรใช้เวลานี้ในการวางแผนกลยุทธ์สำหรับเดือนถัดไปรวมถึงการสำรวจความต้องการของลูกค้า และแนวโน้มตลาดใหม่ๆสำหรับผู้ที่ทำธุรกิจออนไลน์เดือนนี้เป็นช่วงที่เหมาะสม ในการปรับปรุงเว็บไซต์ หรือแพลตฟอร์มการขายการลงทุนในการทำการตลาดดิจิทัล หรือการโฆษณาผ่านโซเชียลมีเดียจะช่วยเพิ่มยอดขายได้อย่างมีประสิทธิภาพ สิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้น เดือนนี้จะเป็นช่วงเวลาแห่งการเปลี่ยนแปลงและการเติบโตสำหรับชาวราศีพิจิกคุณจะพบกับโอกาสใหม่ๆที่จะเข้ามาในชีวิต ทั้งในด้านการงานการเงินและความสัมพันธ์ ในด้านการงานคุณอาจได้รับข้อเสนอให้เข้าร่วมโครงการใหม่ที่ท้าทาย และน่าสนใจ ซึ่งจะเปิดโอกาสให้คุณได้แสดงความสามารถและพัฒนาทักษะใหม่ๆนอกจากนี้ยังมีโอกาสที่คุณจะได้รับการเลื่อนตำแหน่งหรือได้รับมอบหมายความรับผิดชอบที่สูงขึ้น ซึ่งจะส่งผลดีต่อความก้าวหน้าในอาชีพของคุณในระยะยาว ในด้านการเงินคุณอาจพบกับโอกาสในการลงทุน ที่น่าสนใจแต่ควรระมัดระวังและศึกษาข้อมูลให้ดีก่อนตัดสินใจนอกจากนี้คุณอาจได้รับข่าวดีเกี่ยวกับการเงินเช่นการได้รับโบนัส หรือการได้รับชำระหนี้ที่ค้างมานานในด้านความสัมพันธ์